ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
มันมีคำพูดหนึ่งที่คนเขาวิเคราะห์กันว่า การที่ฮุนเซนเนี่ยมายิงคนไทยให้เสียชีวิตเนี่ย เป็นเพราะว่าต้องการกดดันให้รัฐบาลไทย ให้ทหารไทยเนี่ยยอมสงบศึก เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะมีคนไทยเสียชีวิตอีกเรื่อยๆ ดอกเตอร์พามคิดว่าใช่ไหม มันคือหมากของมันใช่ไหม ที่แทนที่มันจะยิงไปที่ทหาร มันกลับมายิงไปที่เซเว่น ยิงปั๊มน้ำมัน ยิงโรงเรียน ยิงโรงพยาบาลนะครับ
ก็เป็นแท็กติกอย่างหนึ่งในการสู้รบ เพราะว่าประชาชนมันเป็น soft target พี่นุมันเป็นเป้าหมายอ่อนแอมันป้องกันตัวเองไม่ได้ครับเขาไม่ไปทำอยู่แล้วครับคนคนอ่อนแอก็ต้องไปรังแกคนอ่อนแอกว่ามันไม่มาจะหาทหารตำรวจเราหรอกครับทหารตำรวจเราอาวุธเพียบนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปตีจุดอ่อนนั่นแหละมันก็เป็นธรรมดาของคนอ่อนแอที่จะทำ ซึ่งมันก็ทำได้แต่ ในในนัยยะทั่วไปนะครับกลายเป็นดาบสองคมนะสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือทั่วโลกประณามกัมพูชา นี่คือเรื่องใหญ่ในสายตาชาวโลกเลยนะกัมพูชาเนี่ยควรจะรู้ตัวเองว่าทางที่จะชนะประเทศไทยได้นะมีทางเดียวคือการใช้พลังของสังคมโลกประชาคมโลกมากดดันประเทศไทย การหักประเทศไทยด้วยตัวเองมันมีค่าเท่ากับหักด้ามพร้าด้วยเข่ากัมพูชาไม่มีทางชนะเราได้อยู่แล้วนะครับกัมพูชาเราต้องใช้ความเมตตาความเห็นใจความสงสาร ให้ประชาคมโลกมองว่ากัมพูชาถูกรังแกแล้วทั่วโลกเนี่ยต้องยื่นมือเข้ามาช่วย แต่ว่าพอกัมพูชามาทำร้ายประชาชนคนไทยนะ แปลว่าหนทางสุดท้ายหนทางเดียวที่กัมพูชาจะชนะเราได้หายไปแล้วพี่นุ นะครับในมุมของกัมพูชาจบไปส่วนในมุมของประเทศไทยของเรา เราก็เห็นความเคลื่อนไหวของ ไอ โอ ฝ่ายรัฐบาลอยู่เหมือนกันที่เริ่มเอามาคลิปปั๊มน้ำมันที่ถูกไฟไหม้นะครับแล้วก็ออกมาเขียนคลิปไปบอกว่านี่ไงคนไทยเดือดร้อนหยุดสักทีคนไทยเดือดร้อนต่างๆนานานะครับ ผมก็ต้องขอเรียนพี่น้องทุกท่านนะครับว่า มันเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมันน่าเสียใจ ไม่มีใครคนไทยคนไหนอยากให้เกิดแต่อย่างที่บอกพี่น้องแล้วครับถ้าเราจะรักษามะเร็งที่สมองเนี่ยมันต้องยอมเจ็บเขาเราต้องผ่าเข้าไปเพื่อรักษามันให้หาย แล้วพี่น้องคนไทยที่โดนไปน่ะไม่ต้องเสียใจ ตอนนี้พี่น้องที่ได้รับบาดเจ็บพี่น้องที่เสียชีวิตไป ในหลวงรัชกาลที่สิบ รับไว้เป็นคนในองค์อุปถัมภกทุกคน นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราคนไทยสบายใจได้คนไหนบาดเจ็บอะไรต่างๆนานาจะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดนะครับเป็นคนไข้ในพระองค์ สองพี่น้องที่เสียชีวิตไปญาติพี่น้องของทุกท่านนะครับที่เคราะห์ร้ายได้รับอันตรายจากครั้งนี้ พี่น้องไม่ต้องหวั่นไหว นะครับพวกที่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์เนี่ยมันจะต้องชดใช้พี่นุครับหลังจากเราชนะนะกัมพูชาจะต้องชดใช้ นะครับเขาจะต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามให้เรา ถ้าเราชนะเราจะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับคนของเราเด็กตายไปคนคนน่ะเด็กของเราคนหนึ่งเนี่ยมีค่าเท่ากับที่ดิน หนึ่งพัน ไร่ เมื่อเรายึดกัมพูชาไปนะเอามาให้ครอบครัวนี้พันไร่เพื่อมาชดใช้ลูกเขาเองทำนักเรียนของเราเสียชีวิตหนึ่ง เห็นไหมครับเราสามารถเรียกร้องต่างๆนานาได้มากมายเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ ผมคิดว่า เราก็หาวิธีป้องกันอย่างเต็มที่ นะครับทุกหน่วยงานของเราเนี่ยทำหลุมหลบภัยทำบังเกอร์ทำอะไรต่างๆนานาไว้ แต่ใครจะไปคิดครับว่ามันจะมีคนต่ำทรามขนาดนี้ถึงขั้นที่จะ รู้อยู่แก่ใจยังหันบากกระบอกปืนมาใส่ในแนวของประชาชนน่ะ อันนี้นี่มันไม่รู้จะว่ายังไงคือจิตใจมันชั่วร้ายต่ำกว่ามนุษย์แล้วล่ะนะที่ทำแบบนี้ได้ครับพี่นุก็ต้องแสดงความเสียใจกับทุกท่านแต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่เราจะยอมหยุด เรามาไกลถึงขนาดนี้เราแบกปัญหาเรื่องนี้มาร้อยปี นะครับ มันมีคนของเราบาดเจ็บล้มตายไปมากมายกับปัญหานี้ เราเสียชีวิตมาตั้งแต่ช่องบกนี่เราสู้มาตั้งแต่สงครามเวียดนามเพราะฉะนั้นนี่ถ้านี่คือโอกาสที่เราจะ ก้าวต่อไปถึงยาเม็ดที่สิบห้าได้ผมว่าถ้าบาดเจ็บก็ต้องกัดฟันทน ต้องสู้ต้องสู้ต่อไปต้องฝ่าไปให้ถึงยาเม็ดที่สิบห้าให้ได้ คนเราที่บาดเจ็บล้มตายคนของเราจะต้องได้รับการดูแลได้การเยียวยาได้การเอาใจใส่รักษาอย่างเต็มที่ ตอนนี้เนี่ยในหลวงของเราท่านมาเอามาเป็นคนไข้ส่วนพระองค์เองหมดแล้วพี่น้อง ขวัญกำลังใจมันแน่นขนาดไหนแล้วพวกเราคนไทยเป็นไงครับทหารของเราสองคนที่ขาขาดไปนี่เขาเป็นทหารอยู่แล้วนะเขาเตรียมใจมาจะโดนอยู่แล้วเนี่ยพวกเราคนไทยยังไปช่วยขนาดนั้น ทีนี้นะประชาชนทั่วไปนะผมมั่นใจครับ คนที่เป็นเหยื่อไปนะพวกเราคนไทยไม่มีใครทิ้งครับ เราต้องช่วยกันเยียวยาต้องช่วยกันดูแลต่างๆนานาช่วยกันบริจาคช่วย ทุกครอบครัวจะต้องไม่โดดเดี่ยวไม่เปล่าเปลี่ยวไม่เศร้าเสียใจนะครับใครอยู่ใกล้พี่น้องอยู่แถวนั้นน่ะต้องไปดูแลกันนะครับทุกหน่วยราชการดารานักร้องเนี่ยควรจะไปให้กำลังใจ ใครไปแถวนั้นที่ไปพื้นที่นะตอนนี้พื้นที่ปราสาทต่างๆท่านเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวเสี่ยงอันตรายแต่พี่น้องคนไทยสามารถไปช่วยกันได้ในแนวหลังครับไปดูแลพ่อแม่เขาไปดูแลญาติพี่น้องเขาไปให้กำลังใจเขา ใครอยากบริจาคอะไรตอนนี้แหละครับเร่งไปบริจาคเลยไปให้กำลังใจพี่น้องคนไทยที่เขาบาดเจ็บล้มตายครับ เราจะต้องผ่านไปให้ได้นี่ไม่ใช่เวลาที่เราจะ มีคนตายสิบเอ็ดคนแล้วเราจะถอดใจแล้วเรายอมยอมทิ้งโอกาสที่จะกอบกู้ประเทศไทยคืนมาพี่นุ้ย
มันมีคำพูดหนึ่งเนี่ยเหมือนจะเป็นปฏิบัติการ ไอ โอ ของไส้ศึกในประเทศไทยเรานี่แหละ ที่พยายามจะต่อว่าคนที่สนับสนุนให้ทหารเนี่ย เอ่อ ต่อสู้ไปให้สุดซอยเนี่ย โดยการด่าพวกเราเนี่ยว่าเป็นพวกคลั่งสงคราม เป็นพวกบ้าสงคราม ดอกเตอร์พราหมณ์เคยได้ยินไหมฮะ
เคยเคยเห็นเหมือนกันครับคนที่มา discredit ว่า ก็มันก็มีมนุษย์บางประเภทนะครับมนุษย์ที่ชอบพูดว่าทหารมีไว้ทำไมนะ <laughs> นะครับพี่นุครับซึ่งมันก็ก็ต้องเรียนตามตรงครับ มันเราไม่ได้มาถึงนี่เพราะเราอยากระรานใคร ประเทศไทยมาถึงนี่สถานการณ์ตอนนี้ เราเรานี่ประนีประนอมอย่างเต็มที่อด จะอดใจข่มใจนะครับ ยอมเจ็บยอมกล้ำกลืนครับพวกเราคนไทยนี่ถึงขั้นด่ากันเองก่อนหน้านี้นี่ที่เจ็บปวดนี่ ที่เจ็บปวดที่สุดในความรู้สึกทหารในความรู้สึกผมนะ ผมคิดว่าไม่ใช่ไอ้พวกที่มาว่าพวกเราบ้าสงครามหรอกที่เจ็บปวดที่สุดก็คือมีคนตั้งมากตั้งหลายออกมาด่าแม่ทัพภาคที่สองออกมาด่าทหารไทยที่โดนกับระเบิดไปสองคนแล้วไม่ยอมทำอะไรโอ้โหมาด่าแกหาว่าแกร้องเพลงรอเกษียณต่างๆนานาเห็นไหมล่ะอันนี้นี่เจ็บปวดยิ่งกว่าพี่นุ แต่ผมคิดว่าทหารของเราเนี่ยเขาเป็นมืออาชีพนะครับเขารู้อยู่แล้วครับเขาไม่ใช่จิ๊กโก๋ตีกันที่มันไส้กระโดดต่อย นะครับเขาต้องเห็นไหมเขารวบรวมหลักฐานเก็บพยานวัตถุเก็บต่างๆนานาพิสูจน์ได้ว่า กับระเบิดเป็นกับระเบิดใหม่เราเป็นฝ่ายถูกทำร้ายเราเป็นฝ่ายทุกถูกคุกคามต่างๆนานา เจ็บใจแค่ไหนก็กั้นน้ำตาครับเชิญท่านทูตต่างๆนานามาประชุมเห็นไหมครับ ทั้งที่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยสามารถช่วยได้นะจริงๆแล้วนี่กระทรวงต่างประเทศไม่รู้จะ แจ้นไปนิวยอร์กตอนนี้ทำไมทั้งที่ก่อนหน้านี้ทำได้ทำไมไม่เชิญเอกอัครราชทูตประเทศนั้นประเทศนี้มาประชุม นะถ้าเป็นผมแล้วก็โอ้ยพาท่านทูตไปทัวร์สุรินทร์นะครับทัวร์ตั้งแต่อุบลลงมาเลยจัดคณะรถทัวร์เอาทหารตำรวจล้อมหน้าหลังพาไปตรวจการ
ถูก ถูก
เห็นไหมมันจะความชอบธรรมให้ประเทศไทยแต่ปรากฏแต่เป็นกลายเป็นว่าฝ่ายการเมืองเราไม่ได้ช่วยอะไรนะทหารเขาก็ประชุมกับทูตกันเองเขาก็ต้องอดทนพวกฝ่ายที่ทำงาน ด้านประนีประนอมประสานงานต่างๆนานาในกรุงเทพเนี่ยเขาก็ทำกันไปฝ่ายหน้างานก็เหยียบกับระเบิดกันไป นะครับจนกระทั่งเรามั่นใจว่าเราเป็นฝ่ายที่ชอบธรรม เราอยู่ฝ่ายที่ชอบธรรมจนกระทั่งเรามั่นใจเราเป็นผู้ใหญ่อะ เรามีวุฒิภาวะเนี่ยเราไม่ได้ใช้อารมณ์จนกระทั่งเรามั่นใจว่าต่อให้สู้กันในชั้นศาลเราก็ชนะสู้ในชั้นศาลโลกก็เราก็ชนะ พอมาเป็นอย่างนี้ปั๊บเราเปิดเลยเราเปิดเนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้รำไรเราไม่ได้ทำร้ายพลเรือนเราไม่ได้แตะต้องประชาชนคนกัมพูชาเลยนะมีแต่กัมพูชานั่นแหละ ทำร้ายทั้งประชาชนไทยแล้วก็ทำร้ายประชาชนตัวเองพี่นุ ที่ตั้งยิงเครื่องยิงจรวดต่างๆนานาน่ะไปซ่อนอยู่หลังชุมชนทั้งนั้นเห็นไหม
อืม
มันลูกผู้ชายประเภทไหนไปซุกอยู่ใต้กระโปรงคนแก่ไปซุกอยู่หลังโรงเรียนอยู่หลังโรงเรียนอนุบาลมันลูกผู้ชายแบบไหนทหารกัมพูชา เห็นไหมล่ะ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ถ้าพวกเราคนไทยด้วยกันน่ะจะมาด่าว่าใครบ้าสงครามน่ะต้องบอกเลยนะมันไม่มีใครบ้าสงครามหรอกครับ แต่เขาก็บอกไว้แล้วประเทศไทยน่ะมันรักสงบอยู่แล้วพี่นุครับพวกเราคนไทยน่ะนิสัยมันรักสงบ แต่ถึงรบมันไม่ขลาดเป็นไงล่ะพอมาแย่เข้าแล้วเป็นไงเสือมันนอนอยู่ดีไม่มีอะไรทำก็เอามือมาจิ้มตามันมาจิ้มแขนจิ้มขาเป็นไงล่ะมันลุกขึ้นมาน่ะแต่ปบทีเดียวเป็นไงตายเลยไม่ทันถึงสามวันด้วยซ้ำในตอนนี้กำลังหลักของกัมพูชาพากันเป็นอัมพาตหมดแล้วพี่หนุ่มมันเป็นอย่างนี้ครับ
อืม ได้ข่าวว่าตอนเนี้ยทหารจำนวนหลายพันเนี่ย กลิ่นน่ะ กลิ่น กลิ่นเน่าอะ กลิ่น กลิ่นซาก กลิ่นศพอะ เน่าคลุ้งไปทั่วตามชายแดน มีคนเขาบอกมา ทีนี้เนี่ยมันอย่างงี้ ดอกเตอร์พราหมณ์ คนไทยจำนวนมากพี่คิดว่าเกือบทั้งหมดเนี่ย เขามั่นใจในทหารนะคะ เขาว่าจะชนะศึกนอกได้ แต่ศึกในเนี่ยสิครับ ดอกเตอร์พราหมณ์ โดยเฉพาะรัฐบาล แพทองธารกับคุณทักษิณชินวัตร ที่ตอนนี้ทุกคนกล้าพูดออกสื่อหมดเลยว่า สองคนนี้เนี่ยคือไส้ศึกของกัมพูชา ไม่ไว้ใจสองคนนี้ มีคนบอกว่าจัดการศึกนอกก่อนแล้วค่อยมาเคลียร์ข้างใน
วันดีคืนดีไม่รู้เป็นไรครับอยู่ดีๆลุงตู่ก็ร้องเพลงให้ฟังบอกว่า อ่าศึกนอกยังไม่ห่วงศึกไกลยังไม่ห่วงแต่หวั่นซวงศึกในไล่ข่มเหงนะครับอันนี้จริงๆนะครับพี่น้องคนไทยครับศึกนอกนะไม่ห่วงหรอกครับ เรา เราไม่ได้แย่นะเราอันดับที่ยี่สิบห้าของโลกนะเราแวกแถวนี้ไม่มีใครสู้เราได้หรอกครับเพียงแต่ว่าเรามันรักสงบเราไม่ไปรังแกใครแค่นั้นแหละ ถ้าสู้กันนะเรา ไม่มีใครได้ต่อยเราฟรีหรอกนะครับ ทุกคนก็ต้องเจ็บหนักเลยแหละนะทหารพลทหารเราเสียขาสองข้างแต่กัมพูชาเนี่ยเสียนายพลเป็นสิบเสียนายพันนายร้อยอีกนะครับโอ้โหแถมหาชิ้นส่วนไม่เจอนะพี่น้องพี่พี่น้องครับระเบิด เอฟ สิบหก เนี่ยมันกระจุยไปหมดนะมันไม่ได้เป็นร่างใครร่างมันนะเห็นไหมล่ะมันเก็บยากมันถึงมีกลิ่นเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกพวกเรานะครับพี่น้องคนไทยครับ ศึกนอกนะเราปราบได้ ไม่ต้องหวั่นไหว แต่ศึกใน เป็นสิ่งที่พวกเราคนไทยต้องจัดการกันเองพี่น้องครับ ศึกนอกมันเป็นหน้าที่ของทหาร ประเทศนี้มันดำรงอยู่ได้เพราะมีกองทัพไทยมีประชาชน มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทุกขามันค้ำกันไว้ประเทศไทยมันถึงอยู่นะครับมันถึงทรงตัวมันถึงดำรงอยู่ได้ ศึกนอกนะทหารไทยเขาได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วนะครับว่าทุกบาททุกสตางค์ทุกสลึงที่จ้างพวกนี้มาเนี่ยคุ้มค่าจริงๆเอาเงินไปซื้อเครื่องบิน เอฟ สิบหก มาเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆไม่เสียใจที่ได้เสียภาษีเลย
ถูก
ไม่เสียใจที่เอาเงินไปจ้างทหารพวกนี้มาคุ้มค่าจริงๆ
ถูก
พี่น้องครับเพราะฉะนั้นนะทหารเขาได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วพี่น้องคนไทยว่าเขาได้ทำหน้าที่เขาอย่างเต็มที่ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ถูกด่าถูกประณามถูกโจมตีถูกด้อยค่าต่างๆนานาแต่ว่าทหารไทยเขาก็ไม่ได้เอามาเป็นอารมณ์เขาก็ก้มหน้าทำหน้าที่ฝึกฝนของเขาต่อไป ถึงเวลาต้องใช้งานเขาก็ยังเก่งเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนี่ศึกนอกเราไม่ต้องห่วงแล้วแต่ศึกใน เราอย่าให้ทหารมาแก้ปัญหานะ ที่ผ่านมาเนี่ยศึกในเนี่ยปัญหาก็เกิดจากพวกเราคนไทยนี่แหละที่สร้างปัญหาขึ้นมาน่ะถ้าเราไม่พากันไปเลือกไปเลือกเลือกมาเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหา ทหารเขาเข้ามาแก้ไขให้เป็นไงครับเข้ามาปฏิวัติรัฐประหารมันก็ไม่จบเรื่อง ทหารมันเอาไว้รักษาอาการภายนอกแต่อาการภายในนะพวกเราคนไทยต้องรักษากันเอง พวกเราต้องจัดการกับข้าศึกที่อยู่ภายในด้วยตัวพวกเราคนไทยกันเองนะอย่าเรียกร้องทหารเข้ามาทหารเขาทำหน้าที่ของเขาอยู่ตรงนั้นมันดีแล้ว เพราะฉะนั้นการจัดการไส้ศึกข้าศึกที่อยู่ภายในนะ ข้าศึกพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะ ข้าศึกพวกนี้เนี่ยมันมีค่าเท่ากับไวรัส ข้าศึกที่อยู่ภายในเนี่ยพี่นุ ไวรัสเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะ ตัวมันเองเนี่ยยังไม่ได้เป็นเซลล์ด้วยซ้ำแต่มันมีฤทธิ์ทำคนตายได้ไวรัส เอช ไอ วี เนี่ยพี่น้องครับคืออะไรมันเข้าไปเกาะอยู่ในเซลล์ มันเข้าไปเจาะอยู่ในเม็ดเลือดขาวแล้วเปลี่ยนเม็ดเลือดขาวของเราให้ทำร้ายตัวเราเองเห็นไหมเหมือนนักการเมืองไทยไหม มันมาล้างสมองพวกเรามาปั่นหัวมาต่างๆนานามาอะไรผลสุดท้ายพวกเราเนี่ยแหละพากันกลายไปเป็นเสื้อแดงกลายไปเป็นเสื้อเหลืองกลายเป็นอะไรต่างๆนานาแล้วมาทำลายตัวเอง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการจัดการไวรัสเนี่ยเอาทหารเข้ามาเนี่ยไม่ได้มันไม่ทำลายมันได้นะครับมีแต่ทำลายประเทศ คนที่จัดการไวรัสได้คือพวกเราคนไทยเองเราต้องตื่นรู้แล้วนะครับก็ไม่รู้จะว่ายังไงล่ะนี่เห็นไหมล่ะ ท่านทักษิณมาทีไรก็เกิดปัญหาทุกทีตระกูลนี้ขึ้นมาเป็นใหญ่สมัยคุณยิ่งลักษณ์ก็จำนำข้าวสมัยท่านทักษิณก็ขายปตท.พอมารุ่นลูกสาวนี่เกือบเสียแผ่นดินเกิดสงครามใหญ่ยังไง ถ้าพวกเราคนไทยยังไม่ตื่นก็ไม่รู้จะว่ายังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหารักษาข้าศึกอยู่ที่ภายในนะพวกเราคนไทย ต้องปลุกกันความสำคัญคือต้องตื่นการรักษาโรคไวรัสเนี่ยรักษาได้ด้วยการความรู้ความเท่าทันเราต้องช่วยกันพูดโซเชียลมีเดียมันมีแล้วตอนนี้พี่น้องทุกคนต้องออกมาช่วยกันพูดมาชี้แจงเอาเหตุเอาผลมาพูดให้คนไทยตื่นขึ้นมา ผมมั่นใจครับว่าต่อให้รักพรรคเพื่อไทยขนาดไหนต่อให้เป็นเสื้อแดงขนาดถึงเลือดขนาดไหนมันก็ไม่มีใครรักพรรคเพื่อไทยกว่ารักประเทศ ก็เห็นกันอยู่นี่เราเกือบเสีย ปราสาทไปเราเกือบเสียบ่อน้ำมันก่อกูดเราเกือบเสียดินแดนไปเห็นไหมก็เพราะพวกนี้ขึ้นมาเป็นใหญ่ทุกที เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะรักษาศึกภายในพวกเราคนไทยต้องทำกันเอง การทำการทำเรื่องแบบนี้ พี่น้องคนไทยทุกคนต้องตื่น วิธีทำให้พวกเราตื่นก็คือนี่ต้องช่วยกันมาพูดช่วยกันมาปลุกช่วยกันมาบอกใครมีอะไรก็พูดไปใครพูดไม่เก่งก็ช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันโพสต์ช่วยกันแชร์ต่างๆนานา ทำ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 ต่อไปสุดท้ายมันจะตื่นกันทุกคน ถ้าพวกเราตื่นได้ไอ้วันไอ้ไวรัสตัวนี้มันไม่มีอะไรอยู่แล้วครับ ไอ้ไวรัสตัวนี้ถ้าเราไม่เป็นพาหะให้นะเขาทำอะไรประเทศไทยไม่ได้เลย อย่างนี้ครับพี่หนุ่ม
ครับ อ่ะ ก็ ดอกเตอร์พามพูดได้ เฉียบคมมากและที่สำคัญคือสรุปสั้นๆคืออย่าเลือกทักษิณชินวัตรกลับมาเป็นรัฐบาลอีกถ้ามีการเลือกตั้งครั้งต่อไป ถ้าคุณไม่อยากให้ประเทศชิบหายก็อย่าเลือกทักษิณชินวัตรลูกสาวคนในเครือข่ายของทักษิณกลับมาวันนี้ต้องขอขอบคุณดรพันธ์จรานะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับก็จะบอกว่าอีพวกโลกสวยทั้งหลายแหละที่บอกว่าหยุดใช้ความรุนแรง หยุดใช้ความรุนแรงทุกชีวิตมีค่า ผมจะยกตัวอย่างหนึ่งให้ฟังนะครับว่า ถ้าวันหนึ่งเนี่ยโจรเนี่ย มันพกปืนเข้ามาในบ้านคุณและคุณมีปืนที่สามารถจะสู้กับพวกมันได้คุณจะเอาปืนสู้มันไหมฮะ คุณจะใช้ความรุนแรงตอบกลับไป หรือคุณจะยกมือไหว้มันแล้วบอกว่าอย่าค่ะอย่าค่ะอย่าทำเลยค่ะแล้วโจรมันฟังไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าโลกสวยโลกสวยมันมันไม่สามารถที่ใช้ได้ในทุกโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ให้กำลังใจทหารแล้วไปต่อนะครับไปให้สุดนะครับยึดมายึดมาก่อนแล้วค่อยเจรจานะครับเราต้องชิงความได้เปรียบนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จันสวัสดีครับ